สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะพามาดูต้นใบเตยนะคะ ที่เราทำการตัดเอาไปกินนะคะแล้วเขายาวแบบนี้นะคะ มีหลายๆคนนะคะ อาจจะสงสัยว่าพอตัดยาวๆอย่างนี้แล้วจะทำยังไง บางคนถึงขั้นถอนแล้วก็ปลูกใหม่นะคะ เพราะว่ามันไปแตกข้างบนแล้วมันยาวแล้วบางทีก็เกะกะค่ะพอเขายาวมากๆเขาก็จะล้ม พอเวลาเราตัดขึ้นไปใช่ไหมคะ พอเขายาวมากๆเสร็จเขาก็จะล้มไปล้มมา มันก็เกะกะแล้วก็ไม่สวยนะคะ ทีนี้วิธีที่ทำให้เขาแตกใหม่นะคะ ก็คือเราต้องตัดค่ะ สังเกตดูนะคะ ข้างล่างเห็นไหมคะ เขาจะมีรากอย่างนี้นะคะ อย่างที่พื้นนะคะ แล้วเขาก็จะมีแตกยอดแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่ตัดยอดเขาก็จะไม่ใหญ่สักทีนะคะ ทีนี้ เพื่อจะทำให้ต้นเขาเตี้ยลงนะคะ แล้วก็ให้เขาแทงยอดใหม่กินใบใหม่ของเขานะคะ อันนี้ใบเราทำการตัดไปกินเยอะแล้วนะคะ จนเขาเริ่มสูงเกินไปแล้วเขาไม่สวยแล้วค่ะ ถ้าเราตัดตรงนี้เขาก็จะแตกหน่อออกมาได้อีกหลายหน่อหลายต้นเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะตัดให้ดูนะคะ เราดูยอดที่เขาแตกขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเขามีรากอย่างถ้าเราตัดตรงนี้ยอดเขาก็จะใหญ่เร็วมากค่ะ เราจะทำการตัดตรงนี้เลยนะคะ ตัดตรงนี้แล้วเขาก็จะมีรากตรงนี้ ต้นตรงนี้ก็สามารถนำไปปลูกต่อได้อีกนะคะ เราก็จะตัดเลยค่ะ ตัดเอารากเขาไปด้วยนะคะ นี่นะคะ ตัดแบบนี้เลยค่ะ รากอันนี้เราก็สามารถตัดออกได้นะคะ แล้วเราก็สามารถตัดเป็นข้อนะคะ ข้อตาตรงเนี้ย เวลาเขาแตกเขาจะแตกออกตามซอกใบนะคะ ลักษณะเหมือนแบบนี้นะคะ ที่เราตัด อันนี้เราก็สามารถตัดเป็นข้อไปปลูกได้อีกนะคะ นี่ ตรงนี้ก็มีรากที่เขางอกออกมาอีกเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราทำให้ดูค่ะ ใบแห้งๆด้านล่างนะคะ เราดึงออกไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราจะเหลือรากไว้บางส่วนนะคะ อันนี้เราตัดออกไปบ้าง แล้วตรงนี้เราสามารถตัด เราจะเอาแต่ตอเขานะคะ ไปปลูก ใบตรงนี้เราจะดึงทิ้งไปเลยค่ะ ดึงทิ้งอีกสามารถเอานำไปรับประทานได้นะคะ เอาไปต้มน้ำใบเตยก็หอมดีค่ะ เราก็เอาส่วนที่ เขียวๆที่ไม่เหลืองนะคะ นำไปใช้ เราจะดึงแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็นำไปปลูกค่ะ นี่ค่ะ รากเราก็สามารถตัดออกได้นะคะ ตัดไปเลยค่ะ เราก็เหลือไว้แค่นี้ ปลูกลงไปแค่นี้นะคะ ลงดินประมาณแค่นี้พอค่ะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราก็จะ ตัดอีกท่อนหนึ่งนะคะ แล้วด้านบนก็นำไปกินค่ะ และนี่ก็เป็นต้นใบเตยนะคะ ที่เราทำการตัดนะคะ นี่นะคะ ทีแรกเขาสูงมากๆค่ะ หลังจากเราตัด เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะแตกกอแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะใหญ่แล้วเขาก็ยาวขึ้นใบเขาก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ มีกินต่ออีกได้ค่ะ ส่วนตอที่เราตัดตรงนี้นะคะ เราก็เอาไปปลูก ได้นะคะ ตัดเป็นท่อนๆปลูกค่ะ เพราะว่าลักษณะเวลาเขางอกออกมานะคะ เขาจะงอกตามซอกใบแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็งอก แล้วถามว่าตอพวกนี้สามารถเอาไปแยกขยายไปปลูกได้ไหม ก็ได้อีกนะคะ ก็ถ้าอยากจะให้ง่ายก็คือรอให้เขาใหญ่กว่านี้อีกหน่อย แล้วเขาก็จะมีรากงอกออกมาค่ะ หลังจากนั้นเราก็สามารถตัดแล้วก็แบ่งแยกออกไปปลูกต่างหากได้ค่ะ เหมือนตอนนี้นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราตัดทีแรกก็คิดว่าเขาตายค่ะ เขาไม่ตายนะคะ นี่ค่ะ นี่เขาก็กำลังงอกออกมาอีกค่ะ ถ้าอย่างนี้ค่ะ พอเขางอกมาปุ๊บเขาก็จะมีรากออกมาอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะยาวมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็สามารถตัดไปปลูกได้นะคะ รากเขาก็จะงอกในลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นเล็กต้นน้อยนะคะ ที่เขาแตกกอออกแล้วก็ยืดยาวออกมานะคะ นี่ถ้าเกิดว่าเราไม่แยกไปเขาก็ใหญ่อยู่ค่ะ โตเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะช้าหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราตัดแยกไปปลูก เขาก็จะโตเร็วหน่อยค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแชร์วิธี การทำให้ใบเตยแตกกอไวๆ เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ